ไรขอโทษนะคะเมื่อกี้มองไม่ทันนะไม่เห็นนะไม่กลัวนะ โอเค หมีอยู่ไหนหมี ฮัลโหลกระต่ายยังอยู่นะคะ อีบ้า มันมาแล้ว ช่วยด้วยเมีย เมีย เมียช่วยด้วย ลาล่า ลาล่า งั้นแกต้องเจอคาถานี้สังคังเป็นหรือยังมาเป็นสีหลวงพ่อนี่เป็นคนตลกเนาะ อะไร ออกไป Help me I'm hurt I'm hurt เตอร์แล้วก็จะสามารถเก็บทุกอย่างได้เลยนะคะ โอเคเรามาลองลุยกันเลย ผมมีหน้าที่ส่งของให้กับเจ้านาย วันๆชีวิตของผมก็มีแต่เดินแล้วก็เดินเอาเจ้านายกูตายแล้ว เดี๋ยวเราจะหาประตูลับนะคะรู้สึกว่า ตรงนี้เนี่ยจะมีประตู คุณหม่ำจกมกค่ะในเรื่องแยมยโสธรฉันประทับใจฉากจกข้าวเหนียวของคุณมากเลยค่ะ
โอเค นี่กูแพ้เหยี่ยมยโสธรใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ คนตีน่ะ ไอ้ขี้ นี่ฉันขโมยรถเมล์มาเลยนะเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจอย่าจับผมคุณตำรวจคุณตำรวจฉันยังไม่ได้จับแก เฮ้ยสองคนเดินไปรู้ไหมว่ามันไกลแค่ไหนกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้พี่ไปกูเดินกลับแล้ว กูได้กลับแล้ว แมวน้ำตัวนั้นเราต้องกระโดดผ่านมัน เอาละเดี๋ยวเรารอไอ้หัวเหลืองมาก่อนนะ หัวเหลืองไปไหนวะ ไม่มาละไปแล้วล่ะว้าว เดี๋ยวฉันขออนุญาตฉี่ก่อนนะ
เฮ้ย
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่าอย่าอย่า
กับแป้งครับผมแป้งยังเป็นร่างเดิมฮะก็ ยังมียังยังไม่มีใครใกล้เคียงเลยฮะ
อะไรไว้แป้งไหนวะ
ในตอนนี้
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรได้ไหม
Surprise, motherfucker.
แป้งก่อนเลย
มันไม่รู้กลิ่นเลยนะแต่เวลาเวลาเคี้ยวไปเนี่ย
เคี้ยว อร่อย
เหมือนแฟบเลยอ่ะ เตะเลยนี่แหละฉันมาฝั่งตรงข้าม <laughs> นี่แกมาฝั่งตรงข้ามฉันได้ยังไงเนี่ยอ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ตูดมันใส่ตูดมัน เร็วเร็ว เราได้รถแล้ว เร็วรถกระเด็นไปตรงนั้น อืมอร่อยมากเลยอ่ะบอยบอยบอยไปไหนเนี่ยเอาเอาเอาลุงลุงลุง เดี๋ยวลุงตักกินอะไรอ่ะ
ว้าว โอ้โห ทำไมมันรีบพังตรงนี้ล่ะ เออแต่ก่อนเล่นน้ำเราต้องส่องตูดผู้หญิงก่อนใครว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้ชายต่างหากล่ะเอานั่งนั่งสมาธิ นี่นอกจากเราจะไม่ไปซื้อปลาทูแล้วพ่อยังจะพาผมมาที่ป่าอาถรรพ์นี้อีกเหรอคะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่แกไม่รู้หรอกอุ้ย อุ้ยตายแล้วลูก ลูกลูก
พ่อไม่ต้องห่วงผมพ่อไปก่อนเลย
พ่อไม่ได้ห่วงลูกขาพ่อมันติดอยู่ในล้อรถ
นี่เลยเครื่องทำสเลอร์ปี้อเนกประสงค์สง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 
ไหนอ่ะอุ้ย คือ ช่วงเวลาของบ๊อบบี้กำลังมาถึงนะฮะ บิวตี้ครับคุณมีเอ่อขี้มูกไหลออกมานะครับผมจะเช็ดให้ครับเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงนะฮะคือการเช็ดขี้มูกให้
บ้านเมืองของเราต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นอึช
โอ้โห
ข้างหน้า ข้างหน้านั้นมีของ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้โอ้โห โอ้โห เหลือแต่หัวเลยฉันว่าเราอยู่ในกรงดีกว่านะ เดี๋ยวจะจะ โอ้โหเอ็น ผมนี่ถึงกับขมคอไปเลยนี่ระเรงระเรงทั่วทั่วตัวพ่อครับดูนี่ พ่อครับ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
พี่ปาล์มหนูจะไป
เอ้ย เดี๋ยว
พี่ปาล์ม
โอ้โห ลากไปไปตรงนั้นทำไมโอ้โหเต็มเต็มนะ
ตอนนั้นเป็นวันที่ผมเป็นเล็บขบครั้งแรกและหนองก็เยอะมากๆคุณหมอเจฟแนะนำให้ผมเอาเชือกรัดที่โคนของนิ้วโป้งเพื่อกันไม่ให้หนองไหลเข้าสู่หัวใจและที่นี่ยังมีบริการตัดขาฟรีโดยไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำผมไม่เอาแล้วมาเร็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 ว ไก่มาเร็วไก่มาเร็ว
โอ้โหไก่เอานี่ขึ้นไปบนรถด้วยทำไมเนี่ย โอ้โห ใส่ให้เต็ม
Get down now! I can help him! Get down! Everybody stay down! Get down! Stay down!
ลุยเลยทุกข้าวสาลี
บู เด็กไทยจะต้องปลดปล่อยด้วยกีฬา โกชูด เออ ดี
เพราะว่ามันจะมีตัวต
โอ้ย
โอ้ my god เดี๋ยว
โอ้โหแมคโดนัลด์โอ้โหมาเต็มเต็มสองตาโอโอมาลุมกัน
นี่พ่อคิดแง่บวกมาก
มากเลยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะทิมมี่บวกไหมล่ะ ไปพร้อมๆกัน โอ้โห
เฮ้ยตรงกลางเปิดตรงกลางเปิดเร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วปืน
โอ้ยผี
โอ้โอ้ กระโดดกระโดดโดดกระโดดโดดดึง โอ้ยโดดดึงโอ้ย
ลงไปลงไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคโอเคสี่นะ
อ่า
ให้มันจบจบไว้
สองวิดังกึกเลย
มาเปิดเลย
อันนั้นใช่ไหมฮะโอเคสามสองเอา
ใกล้แล้วใกล้แล้วลูกใกล้แล้วตัวนี้คืออะไรหยุดนะ
น้องสาวคือว่าพี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหมเมียที่บ้านพี่เนี่ยเออเขาไม่ค่อยดูแลพี่เท่าไหร่เลยไม่เอาหรอกค่ะฉันมีแฟนแล้วแต่พี่มีเบอร์รี่สีชมพูนะโอ้โหดูโอ้ คุณตำรวจครับผมไม่ใช่โจรนะครับส่งเงินมาให้หมดถ้าแกไม่อยากตายเฮ้ยมันเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
หาทางที่จะเปิดประตูนะคะ ไป ไป เฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้วว่าเราอยู่นี่
เราไปซื้อสตอให้แม่แกเสร็จปุ๊บเราก็จะไปคาราโอเกะกันโอเคโอ้โห โอ้พ่อค่ะ นั่นผลกรรม
เอามาอย่าเผาห้องสมุดดิเอามา เอามากำลังจะเผาห้องสมุดโอ้โห
บิ๊กบอยจะฆ่าตัวตาย บิ๊กบอยจะกระโดดตึก ไม่อยากให้ใครสนใจ บาย
บิ๊กบอยนี่ลูกทำอะไรเนี่ย
ก็ฆ่าตัวตายไงแม่ โอ้โหอันนี้มันเนื้อปลาทูน่าชัดๆขอกินแป๊บอือหือไม่มีใครเห็นใช่ไหมว่าฉันมากินอ๋อ
อือหือรีบหนีรีบหนีหนีหนีอุ้ยอุ้ยก่อนหนีกินเนื้อก่อนโลภมาก
โลภมากลาภหาย คุณลุงคะโตขึ้นหนูอยากเป็นนักบัลเล่ต์
ได้เลยหนูจะได้สิบนัดเดี๋ยวนี้
กินพิซซ่าทุกวันอร่อยจังท้องอืดไม่เฟอต้องกินยาทาน้ำขาวตากระต่ายบินโอ้โหร้องอย่างนี้เป็นลมดีกว่า ตาแก่เนี่ยเลือดขมชะมัดเลยสงสัยเนี่ยจะกินเหล้าเยอะนะเนี่ยโอ้โอ้ย ไอ้บ้า เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าจะบอกว่าคลิปทั้งหมดเนี่ยก็ได้รวบรวมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้างเนาะแล้วพี่แป้งเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ทำให้ครอบครัวซีบิงของเราเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ค่ะตั้งแต่วันนี้ไปนะคะพี่แป้งก็สัญญาว่าจะทำคลิปสนุกๆให้น้องๆเนี่ยได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้การสนับสนุนพี่แป้งมาตลอดนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย